ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูตัวอย่างกันต่อนะครับของการ แปรผันตรงและแปรผกผันนะครับให้มาห้าตัวอย่างเลยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง m กับ n a b x y นะครับ เราจะไล่ไปดูทีละตัวอย่างนะครับว่า แต่ละความสัมพันธ์ที่ให้มาแปรผันตรงหรือแปรผกผันนะครับ ตัวอย่างแรก m ส่วน n เท่ากับหนึ่งส่วนเจ็ดนะครับ ถ้าเราคูณทั้งสองข้างด้วย n นะครับ จะได้อะไรนะครับ ทบทวนก่อนนะครับ ถ้าเกิดแปรผันตรงนะครับระหว่าง m กับ n ก็หมายถึงว่า m เท่ากับ k คูณด้วย n ถ้าแปรผกผันก็ m เท่ากับ k คูณด้วยหนึ่งส่วน n นะครับ แปรผันตรงกับแปรผกผัน k เป็นค่าคงที่นะครับ ยึดอันนี้เป็นเกณฑ์นะครับ ถ้าเราคูณทั้งสองข้างด้วย n ตรงนี้ จะได้ m เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนเจ็ดคูณด้วย n นะครับ ก็เข้าฟอร์มนี้เลยนะครับแปรผันตรงนะครับโดยที่ k เท่ากับเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้น m กับ n ตรงนี้แปรผันตรง direct นะครับแปรผันตรง direct variation นะครับ variation นะครับ ดูตัวอย่างที่สอง a คูณ b เท่ากับลบสามความสัมพันธ์ระหว่าง a กับ b เป็นยังไงนะครับ ถ้าหาร a ทั้งสองข้างนะครับ ก็ได้ b เท่ากับลบสามส่วน a หรือ b เท่ากับลบสามคูณด้วยหนึ่งส่วน a อ่าก็เข้าฟอร์มนี้นะครับ แปรผกผันนะครับ อ่า แปรผกผันระหว่าง b กับ a constant ค่าคงที่นี้ก็คือลบสามนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ inverse นะครับ inverse แปรผกผันนะครับระหว่าง a กับ b ต่อไป x y เท่ากับหนึ่งส่วนสิบนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง x y เป็นยังไงนะครับ ก็หารด้วย x นะครับทั้งสองข้าง ก็ได้ y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบ x หรือ y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบคูณด้วยเศษหนึ่งส่วน x นะครับ อ่า constant ตัวนี้ก็คือ k เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบคูณด้วยหนึ่งส่วน x เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นความสัมพันธ์ แปรผกผันนะครับระหว่าง y กับ x ตัวอย่างต่อมาเก้าคูณหนึ่งส่วน m เท่ากับ n นะครับ เห็นเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่าง m กับ n ก็คือแปรผกผันนะครับ หรือเขียนเป็น n เท่ากับเก้าคูณด้วยหนึ่งส่วน m อ่า constant ตัวนี้ค่าคงที่นี้ก็คือเก้านะครับคูณด้วยหนึ่งส่วน m อันนี้ก็ inverse นะครับ แปรผกผันระหว่าง n กับ m นะครับ อ่าจำได้ไหมครับ ถ้า n แปรผกผันกับ m ทำนองเดียวกันเราก็จะได้ว่า m ก็จะแปรผกผันกับ n ด้วยนะครับ แปรผกผันซึ่งกันและกันอ่าตัวอย่างสุดท้าย b เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามลบ a นะครับ จะแปรผันตรงหรือว่าแปรผกผัน อันนี้ไม่ใช่หนึ่งส่วนสามคูณด้วย a นะครับ แต่ว่าเป็นหนึ่งส่วนสามลบด้วย a เพราะฉะนั้นไม่ได้เข้ากรณีไหนเลยนะครับ ไม่ได้แปรผันตรงแล้วก็ไม่ได้แปรผกผันนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็คือไม่ใช่ทั้งแปรผันตรง แล้วก็ไม่ใช่ทั้งแปรผกผันนะครับ ไม่ใช่ทั้งสองอย่างนะครับ neither ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง อ่ะลองมาดูตารางนะครับ อ่าระหว่าง x กับ y ตัวอย่างแรกนะครับ อ่า อ่า ตัวนี้ต้องต้องใช้เป็นตัวแปร m กับ n นะครับ อ่า อ่าดูซิว่าแปรผันตรงลักษณะเป็นยังไงนะครับ อ่าถ้า ถ้า n เป็นหนึ่งนะครับ m ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะครับ อ่าถ้า n เป็นเจ็ด m ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ m เป็นตัวแปรตาม n นะครับในที่นี้นะครับ ถ้า n คูณด้วยเจ็ดเท่านะครับ m ก็จะคูณด้วยเจ็ดเท่าด้วยนะครับ ก็หมายถึงว่าถ้าเรา scale นะครับ scale ก็คือปรับขนาดนะครับ ปรับขนาดทิศทางเพิ่มขึ้นเจ็ดเท่าของ n m ก็จะถูกปรับขนาดทิศทางเดียวกันเพิ่มขึ้นด้วยเจ็ดเท่า ก็คือเป็นความหมายของการแปรผันตรง direct นะครับ ถ้าเป็นแปรผกผัน inverse นะครับ อันนี้ก็เป็นระหว่าง a กับ b ถ้า a เป็นหนึ่ง b ก็จะเป็นลบสามอ่า <coughs> ถ้า a เป็น ถ้าคูณด้วยสามเท่าของ a a เป็นสาม b ก็จะเป็นลบหนึ่งนะครับ อ่า ถ้า a คูณสามแต่ว่า b นะครับ ต้องหารลงมาสามเท่านะครับ ก็คือคูณได้หนึ่งส่วนสาม ถ้า a คูณทิศทางเพิ่มขึ้น แต่ b มีทิศทางลดลงนะครับ อ่านี่เห็นได้ชัดก็คือความสัมพันธ์ของการแปรผกผันนะครับ กรณีสุดท้ายถ้าเกิดไม่เป็นทั้งแปรผันตรงและแปรผกผัน กรณีสุดท้าย A กับ B จะเป็นยังไงนะครับ สมมุติว่า A เป็นหนึ่ง B คืออะไรหนึ่งส่วนสามลบหนึ่ง B ก็มีค่าเป็นลบสองส่วนสามนะครับ ทีนี้ลองดูให้ค่า a เป็นอะไรดี ถ้าเราเพิ่ม ลด หารด้วยสามเท่านะครับก็คือคูณด้วยหนึ่งส่วนสามของ a ถ้า a เป็นหนึ่งส่วนสาม b ก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ อ่า b จะเป็นศูนย์ มาดูสิครับ ถ้า a คูณด้วยหนึ่งส่วนสาม b ไม่ได้คูณด้วยหนึ่งส่วนสามนะครับ กลายเป็นศูนย์เลย คูณด้วยหนึ่งส่วนสามก็ไม่ได้ คูณด้วยสามก็ไม่ได้นะครับถ้าคูณด้วยหนึ่งส่วนสามก็ เป็นทิศทาง direct ถ้าคูณด้วยสามก็เป็นทิศทางตรงข้าม inverse ก็ไม่ได้ทั้งสองอย่างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นตัวอย่างนะครับของกรณีที่ไม่ได้เป็นทั้งแปรผันตรงและแปรผกผัน